อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับครูตั้มนะครับครูตั้มก็จะเป็นครูผู้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ครูตั้มจะนำเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์ก็คือเรื่องเศษส่วนนะครับมาสอนนักเรียน อ่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะในหัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้นะครับนักเรียน อ่ะหนึ่งนะครับนักเรียนจะเข้าใจหลักการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับข้อที่สองก็คือ นักเรียนสามารถเขียนขั้นตอนแสดงการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน และข้อที่สามก็คือนักเรียนจะมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ทีนี้มาดูหลักการของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับในกรณีที่ มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ตอนป .สี่ นักเรียนอาจจะเรียนการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีมีตัวส่วนเท่ากันแล้วคือเรา สามารถนำตัวเศษไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับแต่ป .ห้า เนี่ย ตัวส่วนมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ หนึ่งนะครับ หาตัวส่วนที่เท่ากันของ ตัวส่วนทั้งสองจำนวน จากนั้นพอเราหาตัวส่วนให้เท่ากันแล้วคือเราต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยนำไปคูณด้วยจำนวนเดียวกันทั้งสอง นะครับก็คือทั้งเศษและส่วนเลย แล้วข้อที่สามเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วก็เหมือนเดิมเราก็นำตัวเศษ ไปเปรียบเทียบได้เลยนะครับ อันนี้คือหลักการสามข้อนะครับที่นักเรียนจะต้องรู้และจะต้องจำ และนำไปใช้ นะครับ ทีนี้เราไปดูตัวอย่างนะครับ อ่าตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่าเปรียบเทียบเศษสี่ส่วนเจ็ดกับเศษสามส่วนห้า อ่า หลักการทีนี้เจ็ด ส่วนเจ็ดกับส่วนห้าเนี่ยส่วนมันยังไม่เท่ากันเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวคูณก่อนครับ อ่าโดยครูจะสร้างตารางขึ้นมา ดังนี้ อ่า ทีนี้นะครับนักเรียนดูตารางนี้ก็คือตารางที่เขาเรียกว่าตารางการคูณนะครูจะเรียกแบบนี้ ก็คือ ตัวในแนวตั้งเนี่ยก็คือ เป็นตัวส่วนคือส่วนเจ็ดกับส่วนห้าเราจะมาเขียนในแนวตั้งส่วน ข้างบนก็คือตัวที่เราจะไปคูณเช่นเจ็ดคูณสองนะครับ นี่ครับเจ็ดคูณสองมีค่าเท่ากับสิบสี่ ห้าคูณสองมีค่าเท่ากับสิบ เจ็ดคูณสามมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ห้าคูณสามมีค่าเท่ากับสิบห้านะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะไปเจอตัวที่มันเหมือนกันอ่ะทีนี้ครูทำตัวสีแดงๆแล้วนะครับก็คือ ตัวส่วนที่เหมือนกันก็คือตัวสามสิบห้านะครับก็คือเกิดจากเจ็ดคูณกับห้าแล้วก็ห้าคูณกับเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ส่วนที่เราต้องทำให้เท่ากันก็คือส่วนสามสิบห้าอ่ะไปดู ทีนี้สี่ส่วนเจ็ดเศษสี่ส่วนเจ็ดเนี่ย ทำส่วนเจ็ดให้เป็นส่วนสามสิบห้าก็เกิดจาก เจ็ดคูณกับห้าดังนั้นสี่ก็ต้องคูณกับห้าเช่นเดียวกันนะครับก็คือ นำไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพราะฉะนั้น เจ็ดคูณห้าก็คือส่วนได้เป็นละสามสิบห้าส่วนตัวเศษก็คือสี่คูณห้ามีค่าเท่ากับ ยี่สิบนั่นเอง ต่อไป เศษสามส่วนห้า ส่วนห้าเนี่ยจะทำให้เป็นส่วนสามสิบห้าได้ก็คือเกิดจากห้าเอาไปคูณกับเจ็ด ดังนั้นสามก็จะต้องคูณกับ เจ็ดเช่นกันนะครับดังนั้นคูณออกมาก็จะกลายเป็น สามคูณเจ็ดมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ดส่วนห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้า นะครับอ่าเราได้มาละ ตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยังอ่าเท่ากันแล้วนะครับนั่นก็คือส่วนสามสิบห้าทีนี้เราก็จะเอาตัวเศษไปเปรียบเทียบนะครับ นั่นก็คือยี่สิบ มันก็จะต้องน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดนะครับดังนั้น เศษสี่ส่วนเจ็ดเลยน้อยกว่าเศษสามส่วนห้านั่นเองครับอ่าเพื่อความเข้าใจเราไปดูโจทย์อีกหนึ่งข้อ อ่ะ นักเรียนลองทำไปพร้อมๆกับครูได้นะครับข้อนี้เขาบอกว่าเปรียบเทียบเศษส่วน เศษสิบส่วนสิบสองกับเศษสิบหกส่วนยี่สิบ อ่าแน่นอนเราจะต้องหาตารางการคูณขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ครูก็จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่นักเรียนสามารถฝึกได้เองนะครับตารางการคูณเนี่ยเพื่อนักเรียนจะได้เกิดความเข้าใจ อ่าตารางการคูณก็คือนำตัวส่วนมาเขียนในแนวตั้งแล้วก็นำตัวคูณไปเขียนด้านบน แล้วก็คูณไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเลขที่มันเหมือนกันอ่านี่ครูทำมาให้ละ ตัวเลขที่มันเหมือนกันที่เราเจอก็คือไปเจอที่เลขที่หกสิบนั่นเองนะครับ นั่นก็คือสิบสองไปคูณกับห้าแล้วก็ยี่สิบไปคูณกับสาม อ่าพอเราได้เท่ากันละ อ่า สิบสองทำยังไงถึงจะเป็นหกสิบนั่นก็คือเกิดจากสิบสองไปคูณกับห้าดังนั้นสิบจะต้องคูณกับห้า ก็จะกลายเป็น ห้าสิบส่วนหกสิบ นะครับ ส่วนสิบหกส่วนยี่สิบเนี่ยยี่สิบ จะทำให้เป็นหกสิบก็คือ ยี่สิบก็ต้องเอาไปคูณกับสามดังนั้นสิบหกก็ต้องคูณกับ สามเหมือนกันนะครับดังนั้นก็จะกลายเป็นสี่สิบแปดส่วนหกสิบอ่านักเรียนครับตอนนี้ส่วนเท่ากันหรือยัง อ่าเท่ากันแล้วใช่ไหมครับก็คือส่วนหกสิบเพราะฉะนั้นเราจะนำตัวเศษไปเปรียบเทียบได้เลยก็คือห้าสิบกับสี่สิบแปด ห้าสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่สิบแปดครับ อ่ะ ห้าสิบมันก็ต้องมากกว่าสี่สิบแปดอยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า เศษสิบส่วนสิบสองมันก็มากกว่าเศษสิบหกส่วนยี่สิบนะครับ โอเค อ่ะต่อไปไปดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะครับ ทีนี้นะครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ทำไปพร้อมๆกับครูข้อนี้นะครับ อ่ามาดู เปรียบเทียบเศษสอง ขอขออภัยนะครับเศษสิบสองส่วนเก้ากับเศษสิบสี่ส่วนสิบสอง อ่ะ ขั้นตอนแรกนักเรียนทำยังไงก่อนดูว่าตัวส่วนมันเท่ากันหรือยังนะครับ ยังไม่เท่าก็คือเก้ากับสิบสองทำยังไงก็คือเราจะสร้างตารางการคูณขึ้นมา อ่ะ ตอนนี้ให้นักเรียนลองทำนะครับ อ่ะ ลองคิดตามนะครับ อ่ะ โอเคมาดูว่าถูกไหม ตารางการคูณนะครับก็คือเอา ตัวส่วนมาเขียนในแนวตั้งแล้วก็ตัวคูณไปเขียนข้างบน หาจนกว่าจะเจอเลขที่เหมือนกันก็ไปเจอเลขที่ สามสิบหกนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น ส่วนเก้าทำให้เป็นส่วนสามสิบหกก็คือเกิดจากเก้าคูณสี่ แล้วก็สิบสองก็ต้องคูณสี่ก็จะเปลี่ยนเป็น สี่สิบแปดส่วนสามสิบหก และ สิบสองทำให้เป็นสามสิบหกก็เกิดจาก สิบสองคูณกับ สามนะครับดังนั้นสิบสี่ก็ต้องคูณกับสามเหมือนเดิมนักเรียนก็คูณกันปกติครับ ก็จะกลายเป็น สี่สิบสองส่วนสามสิบหกตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วเรานำตัวเศษตัวเศษก็คือตัวที่อยู่ด้านบนไปเปรียบเทียบได้เลยดังนั้นสี่สิบแปดก็จะมากกว่า สี่สิบสองนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็สรุปได้ว่า สิบสองส่วนเก้ามันก็เลยมากกว่าสิบสี่ส่วนสิบสองนั่นเองนะครับอ่ะเป็นไงครับ ตัวอย่างสามข้อผ่านมานะครับ อ่ะนักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับแต่ นักเรียนก็สามารถฝึกฝนได้นะครับอ่าหลักการของมันก็สามข้อที่ครูบอกไปคือ การเปรียบเทียบเศษส่วนก็คือเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ จากนั้นถ้าส่วนยังไม่เท่ากันเราก็คือหาตัวคูณมานะครับโดยสร้างตารางแบบนี้เลย ทำเป็นตารางแบบนี้อ่ะ พอได้ตัวคูณที่เหมือนกันเราก็นำไปคูณทั้งเศษทั้งส่วน นะครับจากนั้นพอตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็สามารถ นำตัวเศษเนี่ยมาเปรียบเทียบนั่นเองนะครับ โอเค อ่าวันนี้ครูก็มีนะครับ อ่ะโจทย์มาให้นักเรียนฝึกทำสามข้อนะครับให้นักเรียนลองกลับไปฝึกทำนะครับอ่าไปดูตัวอย่างแล้วก็ฝึกทำนะครับ อ่ามีทั้งหมดสามข้อนะครับให้นักเรียนลอง ไปฝึกทำเป็นการบ้านดูนะครับจะได้เข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนก็มีเท่านี้นะครับ และตอนหน้าจะเป็น เรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยว มาเจอกับครูตั้มในตอนต่อไปได้เลยอ่าสำหรับวันนี้อ่ะครูตั้มลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับเด็กๆครับสู้ๆนะครับอ่าแล้วเจอกันในตอนหน้าครับบ๊ายบาย